น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตเพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภคและใช้ในการเกษตรแต่ในปัจจุบันหลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรและเกิดอุทกภัยในช่วงฤดูฝนที่ทำให้พื้นที่ทำการเกษตรได้รับความเสียหายเช่นเดียวกับประชาชนในพื้นที่ตำบลอ่างทองตำบลน้ำแหวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมดังนั้นการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของพื้นที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในแต่ละพื้นที่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อให้เกิดการร่วมแรงร่วมใจโดยให้คนในชุมชนร่วมกันมีบทบาทเป็นผู้บริหารจัดการทั้งพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำในพื้นที่ของตนซึ่งเป็นไปตามศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยน้อมนำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำเพื่อบรรเทาการขาดแคลนน้ำบรรเทาปัญหาน้ำท่วมของประชาชนในพื้นที่โครงการและยังเป็นแหล่งน้ำต้นทุนเสริมในการทำการเกษตรรวมทั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกักและระบายน้ำได้อย่างเต็มที่ในพื้นที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยซึ่งแวดล้อมไปด้วยเทือกเขาประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตรการปลูกข้าวทำสวนลำไยยางพาราและพืชผักอื่นๆตามฤดูกาลน้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตถึงแม้จะมีแหล่งน้ำธรรมชาติประเภทลำคลองหนองบึงอยู่หลายแห่งแต่ขาดการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบและประสบปัญหาภัยแล้งที่ยาวนานแต่เมื่อฤดูมรสุมก็ต้องประสบกับปัญหาอุทกภัยเกือบทุกปีส่งผลต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่รวมถึงกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมเพื่อตอบสนองความต้องการใช้น้ำในพื้นที่เกษตรน้ำฝนซึ่งเป็นภารกิจหลักของกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำปีพุทธศักราช 2561 จึงได้จัดทำโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแบบบูรณาการที่เชื่อมโยงเป็นระบบเครือข่ายน้ำของแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งหมดผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ต่อเนื่องครอบคลุมพื้นที่ทั่วทุกชุมชนของตำบลอ่างทองและตำบลน้ำแหวงรวมถึงตำบลข้างเคียงในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนและกระจายน้ำในพื้นที่เกษตรน้ำฝนตำบลอ่างทองตำบลน้ำแวงอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเป็นหนึ่งในหลายๆโครงการที่มีเป้าหมายในการอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาแหล่งน้ำและกระจายน้ำในพื้นที่เกษตรน้ำฝนทั่วประเทศของกรมทรัพยากรน้ำ
ครับกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยเราดูแลนะครับพื้นที่นะฮะเกษตรน้ำฝนนอกเขตชลประทานนะครับร่วมกับทาง ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าเป็นอบจ.หรืออบต.ในการหาน้ำให้กับเกษตร ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามาเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้รับมอบนะฮะภารกิจในการดูแลพื้นที่ชุ่มน้ำทั่วประเทศนะครับมาจากสำนักนโยบายและแผนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดังนั้นนะฮะกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยก็จะดูแลพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยประมาณ 20 ล้านไร่ แล้วก็มีในเรื่องของอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำนะฮะที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานเหนือกว่านั้นเนี่ยมีภารกิจอีกอย่างก็คือในเรื่องของที่จะรักษาพื้นที่ต้นน้ำเปรียบเสมือนว่าถ้ากรมทรัพยากรน้ำดูแลแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าน้ำที่อยู่บนเขาเนี่ยก่อนที่จะลงอ่างหรือเขื่อนของชลประทาน อันนี้กรมทรัพยากรน้ำดูแล และพื้นที่ถ้าด้านล่างเนี่ยนอกเขตชลประทานนะครับกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยก็จะไปดูแลร่วมกับท้องถิ่นนะฮะพื้นที่นอกเขตชลประทาน ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ยังมีพื้นที่นอกเขตชลประทานนะครับที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ
การศึกษาและพัฒนาโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนและกระจายน้ำในพื้นที่เกษตรน้ำฝนตำบลอ่างทองตำบลน้ำแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาประกอบด้วยการศึกษาศักยภาพและความเหมาะสมการเชื่อมโยงแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งหมดในพื้นที่ตำบลอ่างทองตำบลน้ำแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาให้สามารถเชื่อมโยงถึงกันให้เป็นระบบแก้มลิงและอ่างพวงเพื่อพัฒนาปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำให้เป็นแหล่งน้ำชุมชนพร้อมติดตั้งระบบกระจายน้ำให้ประชาชนนำมาจัดทำผังกรอบความคิดในการดำเนินการที่มีระบบการเชื่อมโยงแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างเหมาะสมตามหลักวิชาการรวมทั้งพัฒนาระบบฐานข้อมูลสารสนเทศประกอบการตัดสินใจเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนการศึกษาศักยภาพและความเหมาะสมได้นำมาใช้ในการสำรวจออกแบบรายละเอียดพร้อมแบบแผนและประมาณราคาเพื่อการก่อสร้างพร้อมจัดทำเอกสารประกวดราคาโครงการ
วัดพะเยานะครับที่เป็น ตัวต้นแบบเนื่องจากว่าตำบลอ่างทองตำบลน้ำแวนในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเนี่ยเป็นพื้นที่แล้งซ้ำซากท่วมซ้ำซากซึ่งอยู่ต้นน้ำของพื้นที่เนี่ย บริบทตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันอยู่ต้นน้ำนะครับพื้นที่ที่เหมาะสมในการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ก็ไม่มีนะครับพื้นที่เก็บน้ำส่วนใหญ่ในพื้นที่ต้นน้ำเหล่านี้เนี่ยก็จะมีเพียงเล็กน้อยอยู่ที่ระดับ 2-3% หรือมากที่สุดก็ไม่เกิน 5% ของพื้นที่ทุกที่ก็จะมีสภาพใกล้เคียงกัน นะครับในเรื่องของปริมาณน้ำที่กักเก็บได้ แล้วก็ลำน้ำลำห้วยก็มีแค่ช่วงสั้นๆนะครับแล้วก็ สภาพทางธรณีทางปฐพี ของดินนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินค่อนข้างจะเป็นดินทรายหรือดิน หรือบางพื้นที่ก็จะเป็นดินแข็งก็เก็บน้ำมีความสามารถในการเก็บน้ำได้ค่อนข้าง ต่ำนะนี่ก็เป็นประเด็นของการปัญหาพื้นที่แล้วก็ ประกอบกับแหล่งน้ำที่มีอยู่ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของความตื้นเขิน สภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ต้นน้ำปัจจุบันเนี่ยมีการกัดเซาะค่อนข้างมาก และก็แหล่งน้ำที่มีอยู่เดิมก็มีปัญหาของการตกทับถมของตะกอนในพื้นที่เหล่านี้ นี่คือสภาพของการ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่ทำให้เกิดอุทกภัย และก็ภัยแล้งในของพื้นที่เหล่านี้ครับ
จากการศึกษาข้อมูลและการเข้าพบปะกับชุมชน รวมถึงการหารือกลุ่มผู้ใช้น้ำพบว่าพื้นที่แหล่งน้ำของโครงการมีสัดส่วน 2% ของพื้นที่ทั้งหมดทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณต้องประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำเดิมพื้นที่ของตำบลน้ำแวนบริเวณฝั่งตะวันออกของโครงการเป็นพื้นที่สูงเป็นต้นน้ำมีปริมาณน้ำท่าน้อยจึงต้องมองหาแหล่งน้ำต้นทุนมาเสริมทางนี้จากการศึกษาข้อมูลทางอุตุอุทกวิทยาในพื้นที่โครงการและพื้นที่ข้างเคียงทราบว่าอ่างเก็บน้ำน้ำแวนจะมีปริมาณน้ำท่าที่ไหลลงอ่างเป็นปริมาณมากในช่วงฤดูฝนจึงมีแนวคิดในการผ่านน้ำมาใช้ในพื้นที่โครงการด้วยระบบโครงข่ายน้ำด้วยการปรับปรุงแหล่งน้ำตั้งสถานีสูบน้ำแล้วผันน้ำด้านท้ายอ่างน้ำแวนเหนือบริเวณหน้าฝายน้ำแวนสู่การกักเก็บในอ่างเก็บน้ำแม่ตำขณะเดียวกันก็จะศึกษาเพื่อดำเนินการปรับปรุงปริมาณการกักเก็บของอ่างเก็บน้ำห้วยเอี้ยงให้สามารถกักเก็บน้ำได้มากขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้สามารถเพิ่มระบบกระจายน้ำได้มากขึ้นตามความต้องการของชุมชนส่วนตำบลอ่างทองโดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งตะวันตกของโครงการบริเวณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ราบลุ่มติดกับแม่น้ำอิมปัจจุบันต้องประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีและตามด้วยปัญหาภัยแล้งเนื่องข้อจำกัดด้านภูมิประเทศดังนั้นแนวทางในการพัฒนาโครงการจะเป็นการพัฒนาระบบโครงข่ายน้ำด้วยการปรับปรุงแหล่งน้ำร่องชักน้ำพัฒนาแก้มลิงและระบบกักเก็บน้ำไว้ใต้ดินโดยแก้มลิงจะประกอบด้วยแหล่งน้ำขนาดใหญ่3แห่งคือหนองกะโลหนองแดงและหนองอ่างปัจจุบันมีการขุดลอกและปรับปรุงเพิ่มความจุไปแล้วบางส่วนแนวทางการพัฒนาจะผ่านน้ำโดยระบบลำเลียงน้ำที่มีอยู่เดินเข้ามาเติมให้แก่ร่องขุนที่เชื่อมต่อเข้าร่องบัวสดแล้วไหลเข้าสู่หนองกะโลส่วนหนองแดงจะมีคลองถ่านที่สามารถเชื่อมกับแม่น้ำอินตรงบริเวณพื้นที่บ้านนาเจริญโดยอาศัยการปิดเปิดประตูระบายน้ำบ้านนาเจริญเพื่อผ่านน้ำเข้าร่องขัดก่อนที่จะไหลลงสู่หนองแดงส่วนแผนในการพัฒนาแก้มลิงทั้ง3แห่งได้กลายเป็นพื้นที่กักเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยการขุดลอกและเสริมคันขึ้นและก่อสร้างอาคารประกอบที่จำเป็นเพื่อใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่มีปริมาณมากขึ้นเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้น้ำของประชาชนโดยรอบนอกจากนี้ยังมีแผนที่จะผันน้ำจากแก้มลิงขึ้นไปกักเก็บไว้ที่แหล่งพักน้ำหรืออ่างลมเช่นอ่างเก็บน้ำบ้านสันปูเลยหรืออ่างเก็บน้ำห้วยกองซึ่งสภาพพื้นที่ตั้งอยู่เนินเชิงเขาเพื่อเสริมน้ำดิบในการผลิตประปาเพื่อการอุปโภคบริโภคของชุมชนรอบอ่างได้อย่างเพียงพอ นอกจากนั้นแก้มลิงยังทำหน้าที่ผันน้ำไปสู่ห้วยเขียนที่อยู่ในพื้นที่ลาดชันให้สามารถมีน้ำกักเก็บไว้ได้นานเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ในฤดูแล้ง จากเดิมของปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นๆมีข้อจำกัดต่างๆมากมายสะสมมาเป็นระยะเวลายาวนานพื้นที่โครงการเป็นพื้นที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากน้ำหลากและปัญหาภัยแล้งช่วงหลังน้ำในลำน้ำอิงลดลงปัญหานี้เกิดเป็นประจำแทบทุกปีจากปัจจัยต่างๆในพื้นที่อาทิ 1. ฝั่งตะวันตกของโครงการมีข้อจำกัดด้านสภาพภูมิประเทศพื้นที่ราบลุ่มกักเก็บน้ำไม่อยู่เนื่องจากมีชั้นทรายรองรับอยู่ใต้ที่นาข้าวและพื้นที่ทำการเกษตร 2. ฝั่งตะวันออกเป็นพื้นที่สูงภูเขาสลับที่ราบขาดแคลนแหล่งน้ำต้นทุนในพื้นที่ทำให้ชุมชนต้องอาศัยน้ำฝนเป็นหลักอาศัยลำน้ำธรรมชาติที่เกษตรกรไม่สามารถจัดการน้ำได้สะดวกกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีแนวทางแก้ไขปัญหาด้านบรรเทาอุทกภัยและการขาดแคลนน้ำด้วยการพัฒนาระบบโครงข่ายน้ำเพื่อให้เก็บกักน้ำได้มากขึ้นเชื่อมโยงแหล่งน้ำพร้อมระบายกระจายน้ำและระบบเติมน้ำลงใต้ดินส่วนด้านระบบนิเวศมีแผนในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทางน้ำหรือแหล่งน้ำธรรมชาติก่อสร้างฝายชะลอน้ำและกระจายน้ำรวมถึงเก็บน้ำไว้ในพื้นที่ป่า น้ำเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต การบริหารจัดการน้ำที่ดีช่วยทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนดีขึ้น และสามารถทำการเกษตร เช่น การทำนา ทำไร่ ทำสวน ทำการประมง รวมถึงภาคธุรกิจต่างๆได้เพิ่มขึ้น เมื่อมีน้ำที่เพียงพอก็สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายขึ้น รวมทั้งน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภค และการท่องเที่ยว ดังนั้นการพัฒนาแหล่งน้ำอย่างเป็นรูปธรรมของกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น จะยังประโยชน์ให้เกิดกับประชาชนอย่างยั่งยืนเพราะน้ำคือชีวิต น้ำยังเป็นภารกิจของทุกคน จงร่วมแรงร่วมใจการบริหารจัดการน้ำเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนของชุมชนและอนาคตของลูกหลานสืบต่อไป